ข้อที่4บอกว่า ถ้า a เท่ากับ-5 b เท่ากับ8ละ บอกเลขมาเลยนะ a เป็น-5 b เท่ากับ8นะครับ ไอสมการทั้งหลังเนี้ย a ยกกำลัง2คูณ b ถอด square root รากที่6เนี่ย แล้วก็ a ยกกำลัง4คูณ b แล้วถอด square root รากที่6มีค่าเท่าไหร่ดูเหมือนซับซ้อนแต่เอาจริงก็คือง่ายนะ แล้วดู choice ดิ choice ก็ง่ายเห็นเปล่า <laughs> ดูเหมือนซับซ้อนแต่ว่าไม่ได้ซับซ้อนนะง่ายนะ อ้าวทำดูฮะลองทำดู คงไม่ต้องใบ้อะไรข้อนี้ทำเลย อันนี้ จะแทนเลขเลยถูกไหมแทนเลขเลย แต่ก็ยังแนะนำนะว่าให้แทนเลขแบบติดๆไว้ก่อนอ่ะเพราะว่าเราเห็น square root 6ข้างหน้าข้างหลังปะเหมือนกันเห็นปะ เพราะนั้นพี่จะแทน-5 -5ยกกำลัง2จริงๆแล้วพี่ทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ ทำได้ไหมยกกำลัง2ส่วน6โอเคไหมโอเคไหม แล้วก็ b ก็คือ8ยกกำลัง1ส่วน6นะครับ แล้วข้างหลัง ก็คือ-5ยกกำลัง4ส่วน6นะครับ แล้วก็ b ก็คือ8ยกกำลัง1ส่วน6โอเคไหมโอเคไหมจุดนี้ จุดแรกโอเคไหม
อืม
มา เลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกลบกันได้มันก็คือ-5ยกกำลัง2ส่วน6บวก4ส่วน6ก็คือ6ส่วน6ก็คือ-5เลย
อืม
ตัวแรกออก
ยกกำลังหนึ่งกำลังเอก
ใช่ตัวแรกออกแล้ว ตัวหลังเนี่ยมันก็คือ8 8ยกกำลัง2ส่วน6ก็คือ1ส่วน3โอเคไหม เห็นไหม นะฮะ
อืม
ไปต่อ อันนี้ข้างหน้าเราจะได้-5และข้างหลังเราก็จะได้ถอดรากมาก็ได้เป็น2อ่ะถูกปะคำตอบก็คือ-10ตรงไหม
สอง
แต่ผิด <laughs> แต่ผิดตรงไหนรู้ป่ะ
อืม
ผิดตรงไหนรู้ป่ะ ตรงนี้ไงครับน้องดู นี่เลขอะไร เลขคู่นี่เลขอะไร
อืม แยกคู่ ต้องสลับ
ไม่สลับไม่สลับ
เอ้ย
เลขลบยกกำลังเลขคู่ได้ค่าบวกหรือค่าลบ
ใช่นั่นแหละมาถึง สลับเครื่องหมาย
เลขลบยกกำลังเลขคู่ได้ค่าบวก ถูกไหม เนี่ยตรงนี้ไม่ได้-5ได้บวก5ครับ ทันป่ะ เพราะมันยกกำลังเลขคู่ไงอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ข้อนี้หลอก
อืม
นะฮะนี่คือสิ่งที่โจทย์ข้อนี้หลอกนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ได้บวก5คำตอบที่ถูกคือ10ครับผม
อืม
มันยังดีนะที่ว่ามันไม่หลอกเราตรงนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นลบ8สมมุตินะ
โอเค
สมมุติว่าตรงนี้เป็นลบ8นะ
อืม
อันเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็นยกกำลังเลขคี่เห็นเปล่า จะถอดออกมาได้ลบ2สมมุตินะ แต่การที่มันไม่ใส่มาตรงนี้มันก็คือหลอกเราแบบเนียนๆไง <laughs> ก็เนียนถ้าเขามาข้างหลังใส่มามันก็อาจจะไม่เนียนนะ
อืม
นะฮะ เพราะนั้นคำตอบที่ถูกคือ10นะครับ โอเค ตามนี้